สวัสดีครับทุกท่าน มาพบกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผม นำหลวงพ่อพัฒน์รุ่นเจริญพรสร้างบารมีมานะครับ ที่ระลึกอายุครบ 99 ปีนะครับผมรุ่นนี้ ออกปี 63 นะครับ จะเพิ่งออก จะหมดปี 64 แล้ว ดูครับทุกท่าน นี่เป็นเนื้อปากก้านะครับผมลงยาเขียวขอบแดง น้ำเงินก็ซุ้มตรงพระพุทธเป็นสีแดงนะครับผม หนึ่งรุ่นที่น่าเก็บนะครับผมสวยงามนะครับรุ่นนี้ ด้านหลังเป็นหนุมานตัวเก้านะครับผม หนุมานตีนโตครับ ดูครับ มิติเหรียญนี่สวยนะครับผม แต่กล้องผมจะไม่ชัดนะครับ ดูครับ งานสวยนะครับงานรุ่นนี้ ผมได้มาทั้งหมด8 กล่องนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูทุกกล่องเลย เอาปากกาไปแล้ว เหรียญหนึ่ง อันนี้เป็นทองทิพย์นะครับ พิมพ์เต็มองค์เหมือนกัน ทองทิพย์ลงยาธงชาติขอบเขียวนะครับผม ซุ้มแดงครับลงยาจีวรครับ เป็นไงครับห่างจาก ทองทิพย์ผิวรุ้งนะครับผม ดูครับ เดี๋ยววางไว้ให้ดู อันนี้เป็นทองทิพย์เหมือนกันครับผม ลงยาลายเสือส้มนะครับ เป็นไงครับ งานสวยนะครับรุ่นนี้ ต่อโค้ด70นะครับ ดูครับ มาดูรุ่น มาดูเหรียญต่อไปเลย ไว้นี่ก่อน อันนี้เป็น เหรียญนอกลังนะครับผม จะเป็นเนื้อ 3K กับเนื้อ อัปปาก้าซาติน ลงยาจีวรนะครับ ซาตินยาจีวรผมไม่ได้มานะครับผม ไม่ทันเขาครับ 3K ก็สวยนะครับผม พื้นนาคองค์เงิน จีวรทองนะครับดูครับงาน 3K เขา สวยครับดูด้านหลังครับ เป็นไงครับ3K นี่สุดๆ อีกเหรียญอันนี้เหรียญนี้แล้วกัน เมื่อกี้ อันนี้ก็ลายธงชาตินะครับจะเป็นทองแดงนะครับผม ทองแดงขอบแดงนะครับซุ้มพระพุทธสีฟ้านะครับผม ยังไงครับ สวยๆครับท่าน <coughs> อีกเหรียญหนึ่งอ่ะ โอ้ ผมว่าเหรียญนี้สวยนะ นี่ก็เป็นเนื้อทองทิพย์ครับผมลงยาฟ้าจีวรครับ นี่ครับ เป็นไงครับทุกท่าน สนใจ inbox มาได้นะครับ มีเยอะครับผมแบ่ง เหรียญนี้ อันนี้ก็เป็นทองทิพย์นะครับนี่ ทองทิพย์ลงยาขาวขอบแดงนะครับผม ซุ้มพระพุทธสีเขียวนะครับ เลขโค้ด136นะครับผมดู สร้างน้อยนะครับผม ปลุกเสกดีนะครับผมปลุกเสก3 วาระนะครับ หลวงปู่บุญมาก็ร่วมปลุกเสกด้วยนะครับผมวาระ2นี่อันนี้เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับผมเป็นไงครับดูงานกระไหลทองครับขอบแดงซุ้มพระพุทธสีน้ำเงินครับ ป้าย งานชุบทองสวยนะครับ หมายเลข196นะครับผม ดูผมจะให้ดูชุบทอง 3K นะ เป็นไงครับ งานซาตินก็สวยนะครับงานซาตินนี่โอ้สวยงามเลย แต่ผม ไม่มีวาสนาที่จะได้มาครอบครองครับผม นี่เป็นไงครับทุกท่าน สวยๆนะครับผม เป็นไงครับ ว่า วันนี้เสียงไม่ค่อยมีนะครับผม ถ้าเสียงเบาก็ต้องขออภัยนะครับ โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ มาแบ่งปันกันชมครับ ท่านใดเข้ามารับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับผม ก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม